Fin Eating วันนี้เรามีขนมมาแนะนำบอกต่อค่ะ แต่ว่าเรายังไม่รู้นะคะว่าเขาจะอร่อยหรือเปล่า พอดีว่าเราไปเดินเซ็นทรัลมาแล้วเราเจออีเวนท์ที่เขาจัดขายขนมหวานค่ะ แล้วเราก็ได้สิ่งสิ่งนี้มา สิ่งสิ่งนั้นก็คือ เขาคือไดฟูกุพรีเมียมช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าตาเขาชัดๆกันนะคะ แทนแทนแทน หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ที่เราเลือกเมนูนี้นะคะ เพราะว่าเราเป็นคนชอบกินสตรอเบอรี่แล้วก็ชอบกินช็อกโกแลตค่ะ แล้วเขาก็เป็นไดฟูกุที่มีสตรอเบอรี่อยู่ข้างใน แล้วก็คลุกช็อกโกแลตไว้ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นดูข้างในของเขากันค่ะ ตอนนี้เราย้ายเขามาไว้บนจานเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการหั่นของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดมาดูไส้ข้างในกันค่ะ อันนี้เราเพิ่งเอาออกจากตู้เย็นเลยนะคะ ข้างนอกเขามีความนุ่มนิ่มมากเลย นี่แบบนี้นะคะ จะมีเป็นลูกสตรอเบอรี่นะคะอยู่ข้างใน แล้วเขาก็จะเคลือบ ผงช็อกโกแลตไว้ด้านนอกนะคะ หน้าตาเขาสวยมีความน่ากินมาก ตอนนี้กลิ่นของสตรอเบอรี่หอมตีเข้าจมูกมากเลยค่ะ แล้วก็เนื้อตัวสตรอเบอรี่เขานะคะ จะมีช็อกโกแลตเคลือบไว้อีกชั้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะ หลังจากที่เราหั่นเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองลูกนะคะ ให้ทายค่ะว่าราคาเท่าไหร่ สองลูกนี้ราคาอยู่ที่190 บาทนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาชิมค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆค่ะ แน่น่ากินใช่ไหมล่ะ ตอนนี้หอมสตรอเบอรี่มากค่ะ ช็อกโกแลตก็มีความหอม ตัวสตรอเบอรี่เขานะคะ จะเคลือบช็อกโกแลตมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก่อนที่เขาจะคลุกกับผงช็อกโกแลต เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะหม่ำกันค่ะ นี่ แทนแทน กินแล้วนะคะ ต้องทั้งคำใช่ไหม เต็มปากค่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยบอก เดี๋ยวชิ้นนี้เราจะลองกัดเขาเป็น2ชิ้นนะคะ เพื่อเราจะได้เห็นความยืดของเขานะคะ หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวขนมเขานะคะ ตัวเนื้อแป้งเนี่ยมันจะมีความเหนียวนุ่มหนึบๆ แล้วก็ตัวสตรอเบอรี่เนี่ยจะมีความอมเปรี้ยวนิดๆ แล้วก็ช็อกโกแลตที่เคลือบตัวสตรอเบอรี่มาจะมีความเข้มข้นค่ะ จะหวานๆ แล้วมันก็ตัดกับสตรอเบอรี่ที่มีรสเปรี้ยวนิดนึง ซึ่งรวมๆแล้วมันก็จะกลมกล่อมเข้ากันได้ดีค่ะ จัดว่าอร่อยค่ะ ขนมไดฟูกุพรีเมียมช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวถ้าเราไปเจออะไรที่มันดูน่ากินน่ากิน ดูอร่อยหรือว่าดูแปลกๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะนำมาเสนอให้กับทุกๆคนได้ดูอีกนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆนะคะ